บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส หรือ Honda Africa Twin เลือกคันไหนดีวันนี้มีคำตอบครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทริปที่ผมจะพาไปเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะครับต้นนะฮะ Motorbike and Travel นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายไปน่าจะหลายเดือนนะครับนิ้วหักนะฮะ ไม่ได้ขี่รถมาน่าจะสองเดือนแล้วฮะแล้วก็ เจ้า อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส ของผมไม่ได้ออกจากบ้านมาสี่เดือนแล้วฮะล่าสุดสตาร์ทไม่ติดแล้ว ก็วันนี้นะครับมา ทำเนื้อหาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในหัวข้อที่ว่า Touring Adventure Bike นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส หรือ Honda Africa Twin คันไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆนะฮะหลายๆคนอาจจะเคยสงสัยนะเพื่อนๆที่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ Touring Adventure Class พัน ซีซี ขึ้นไปนะครับต้อง ต้องเคยคิดต้องเคยลังเลแบบผมแน่นอนเลยว่าจะเลือกคันไหนดีระหว่าง Africa Twin กับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับเนื่องจากว่า สองคันนี้มันก็เป็น ที่สุดของค่ายเนาะ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส ก็เป็นที่สุดของค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Honda Africa Twin ตอนนี้ก็เป็นที่สุดของค่าย Honda ไปแล้วนะครับแล้วคันไหนที่เหมาะกับเราล่ะ อ่ะมาวันนี้ได้คำตอบแน่นอนครับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เนี่ยมันเป็นรถที่ เหมาะกับ การขับขี่ทัวริงทางไกลๆนะครับทางดำเป็นหลักสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่ามันลุยทางฝุ่นได้ไหมลุยได้ครับแต่ว่า ด้วยน้ำหนักที่มันค่อนข้างจะมากนะครับอย่างเจ้า จี เอส เอ ของผมเนี่ยสองร้อยหกสิบกิโลนะครับส่วนเจ้า จี เอส ธรรมดาเนี่ยก็สองร้อยสี่สิบนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ น้ำหนักที่ค่อนข้างมากบวกกับ ค่าดูแลรักษาค่าอะไหล่ที่ค่อนข้างจะแพงนะครับทำให้คนที่จะเอาไปลุยเนี่ย ต้องมีทักษะมั่นใจพอสมควรนะครับว่าเอาเข้าไปแล้วจะสามารถ มีชีวิตรอดออกมาได้โดยที่ไม่ล้มไม่พังนะฮะก็ ถามว่า คือมันเป็นรถ Touring Adventure ที่มีล้อหน้า สิบเก้า นิ้วล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้วนะครับล้อหน้า สิบเก้า นิ้วเนี่ยก็อย่างที่ เราเรารู้กันเนาะมันเหมาะกับการขี่ Touring แล้วก็ Adventure ได้ประมาณนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Adventure จ๋าๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วเพื่อเอาไว้ข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับคราวนี้จากที่ผมขี่เจ้า จี เอส มาน่าจะสัก หกหมื่น โลเนี่ยก็สองคันนะคันนี้เป็นคันที่สองละ ก็คิดว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบขี่ทัวริง ทางดำเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขี่ท่องเที่ยวไปตามเขานะครับไปเจอฝุ่นเจอทางลูกรัง เจอทางน้ำตกเนี่ยพอไปได้นะครับ ไม่ใช่ไปไม่ได้ ไปได้ ก็มีทักษะในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เข้าไปแบบ ลุยป่าลุยหินเลยอย่างเงี้ยเหนื่อยเหนื่อยนะครับ เคยเคยเอาไปทีหนึ่งนะครับ ที่เขาไผ่พัทยาก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ แล้วก็ล้มด้วยนะครับ ก็ทักษะผมอาจจะไม่ไม่มากนะครับ ก็เอาแบบเป็น คนใช้งานทั่วๆไปละกัน ก็คือพอลุยได้ครับ ลุยทางทรายทางดินได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่า เหนื่อยพอสมควรนะฮะ เป็นรถที่ขี่ทางไกลดีมากๆ เนื่องจากว่าระบบต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ทั้งเรื่องของคันเร่งไฟฟ้าที่ทำให้เบามือมากเวลาขี่ไกลๆนะครับ ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยบิดคันเร่งนิดเดียวนะครับ พละกำลังดีในรอบต้นๆนะครับ สบายเลยนะครับ ข้ามสิ่งกีดขวางได้ดีในระดับที่เหมาะสมนะฮะ ขี่ไม่ยากไม่กระโชกโฮกฮากนะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่เรียกว่าเทพสุดใน มอไซค์ที่ผมเคยขี่มาแล้วนะครับ เจ้า โช้คไฟฟ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เนี่ย ปรับตามสภาพถนนสภาพ หินดินทรายปรับได้หมดเลยนะครับ ทำให้มันเป็นรถที่ขี่ทางไกลเนี่ย สบายโคตรๆนะฮะ ข้อเสียของมันคือค่าดูแลรักษาครับที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะ ผมเคยเอาเข้าป่านะ แล้วก็ไฟหน้าแตกนะครับ ไฟหน้าโดนไป ห้าหมื่น นะครับ ตัวปากนกแตกโดนไป หมื่นหนึ่ง นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็โชคดีที่ที่ประกันก็รับผิดชอบทั้งหมดนะครับ ก็ ถ้าจะไปลุยก็ต้องคิดเยอะนิดนึงนะครับ เนื่องจากค่าดูแลรักษาของมันนะครับ แต่ถามว่าลุยได้ไหม ลุยได้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีทักษะที่ที่ดี แล้วก็มีความมั่นใจ แล้วก็สามารถดูแลมันไหวนะครับ ทางดำตอบโจทย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางฝุ่นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปได้ดีแน่นอนนะครับ เพื่อนๆจะสนุกกับการขี่รถ แล้วก็ไม่เหนื่อยเลยในการเดินทางไกลนะครับ ส่วน Africa Twin Africa Twin เนี่ยเป็นรถคลาส พัน ซีซี นะครับ ซึ่ง ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด ล้อหลัง สิบแปด ก็ด้วยขนาดล้อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเน้นลุยนะฮะ ขนาดล้อหน้าล้อหลังเนี่ยมันเท่ากับรถวิบากเลยนะครับ เท่ากับ ซี อาร์ เอฟ เท่ากับ เค แอล เอ็กซ์ เลย ไซส์ วงขนาดเดียวกันแต่ความกว้างล้อใหญ่กว่านะฮะ ก็เรียกว่าแค่เห็นรูปทรงก็รู้อยู่แล้วว่ามันทำมาเพื่อลุยอ่ะ สนุกกับการลุยเข้าป่าเข้าเขา คราวนี้ถามว่ามันขี่ทางดำได้ไหม ขี่ทางขี่ได้ครับ ขี่ทางดำดี พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับเจ้า อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เนี่ย เทียบไม่ได้นะฮะ คือ มันนิ่งไม่เท่านะครับ ด้วยความที่ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยทำให้ทำให้มันพลิ้ว มัน ควบคุมรถ เบาเวลาที่ที่ใช้ความเร็วในระดับหนึ่งนะครับ สัก หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย เริ่มจะแบบ เริ่มจะพลิ้วละ เราต้องเกร็งแขนในการช่วยพอสมควรนะครับ ถ้าถ้าเทียบกับเจ้า จี เอส นะ แต่ถ้าเทียบกับ Touring Adventure รุ่นอื่นๆเนี่ย ผมว่าก็ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ก็ไม่ได้ต่างนะครับ ด้วยช่วงล่างที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่าช่วงล่างเดิมจะย้วยหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบลุยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบลุย เจ้า Africa Twin เนี่ยเป็นรถที่ เหมาะมากๆ คือถ้าถ้าทางดำสัก ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทางดินสัก สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Africa Twin จบเลยครับ ได้ทั้งสองอย่าง ถ้ามีรถคันเดียวขี่เที่ยวด้วยขี่ลุยด้วยนะ บอกได้เลยว่าคุณจะมีความสุขกับการขี่รถมาก เพราะว่ามันเป็นรถที่ลุยสนุกอะน้ำหนักไม่เยอะมาก แล้วก็ balance ดีนะครับ ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยทำให้ลุยสนุกเวลาที่แบบต้องเข้าไปในป่าแบบข้ามห้วยข้ามหินข้ามลำธารเนี่ยมาข้ามสิ่งกีดขวางง่ายนะครับ คือล้อหน้ามันแคบแล้วก็ใหญ่เนาะ มันทำให้ข้ามอุปสรรคเหล่านี้ได้ดีกว่าเจ้า อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส พอสมควรเลยล่ะ ยิ่งไปขี่แนวแข่ง Adventure เนี่ย จี เอส ตาม Africa Twin ยากมากครับ คือ ด้วยความพลิ้วด้วย น้ำหนักด้วยสรีระเนี่ย โอ้โห ตามยากครับ ตามยาก ถ้าเป็นทางลุยจริงๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นทางดำเนี่ย ขี่ไปด้วยกันเนี่ย ไปได้ครับ แต่ว่าเหนื่อยกว่านะครับ เหนื่อยกว่าด้วยความที่ล้อหน้ามันเบา แล้วก็มันมันจะพลิ้วนิดนึงนะฮะ คราวนี้ถามว่ามันสองคันนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็เจ้า จี เอส เนี่ยเหมาะกับคนชอบทางดำสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางดินสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ไม่เกินนี้นะครับ แต่ถ้าทักษะสูงก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าคนขี่ทั่วๆไปก็ประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางดำ ทางดินก็พอไปได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ส่วน Africa Twin เหมาะกับคนที่ชอบทางดำ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางดิน ห้าสิบ ลุยด้วยเที่ยวด้วย มีรถคันเดียวได้ทั้งลุยได้ทั้งเที่ยวนะครับ ก็จะเหมาะมาก ค่าดูแลรักษาสองคันนี้ต่างกันพอสมควรครับ Africa Twin ก็ถือว่าไม่สูงมากถ้าเทียบกับ จี เอส แต่ว่าก็สูงกว่ารถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะ ต้องบอกก่อน โช้คเนี่ย Africa Twin เบิกใหม่เนี่ยประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ผมเคยไปเบิกมาแล้ว เฉพาะคู่หน้านะครับ สามหมื่นสี่พัน ส่วนเจ้า จี เอส เนี่ยโช้คหน้าประมาณแสน นะครับ เป็นโช้คไฟฟ้า นะครับ ก็ถามว่า ขี่ทางดำช่วงล่างก็ก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับ Africa Twin โช้คเดิมก็จะย้วยๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ไปได้ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ไปได้ก็ ใช้พละกำลังเยอะกว่าหน่อยนะครับ ขี่ทางไกลก็ไม่ไม่ได้นิ่ง ไม่ได้สบายเหมือนเจ้า จี เอส แต่ถ้าไปทางดินปุ๊บ จี เอส ก็ตามไม่ทันครับ ไม่แทบจะไม่ต้องตามเลย Africa Twin ก็ไปแบบสนุกเลยนะครับ ถามว่าถ้าขี่เนี่ย ก็เหมาะกับคนละทางเลยนะ จี เอส เหมาะกับทางไกลๆ Africa Twin ถ้าขี่เหมาะกับทางแบบ ลุยๆ เพราะว่าด้วยตำแหน่งท่านั่งที่ถังสั้นๆ แล้วก็ใกล้แฮนด์นะครับ มือจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ส่วน จี เอส มือจะยืดๆหน่อยนะครับ ก็ ฟังคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะพอเลือกได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ราคามือสองของเจ้า จี เอส เนี่ยปี สิบห้า สิบหก เนี่ยก็ลงมาต่ำกว่า ห้าแสน ละนะครับ ก็ลองเลือกดูตามที่เพื่อนๆชอบนะครับ จะได้มีความสุขกับการขับขี่นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทริปที่ผมจะพาไปเที่ยวด้วยนะครับ